สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง WORLD Comment THAILAND ที่จะพาเพื่อนๆไปพบกับเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจ น่าติดตาม และคอมเมนต์ต่างๆของชาวอาเซียน ชาวไทย และชาวต่างชาติอื่นๆ ขอให้ช่วยกดติดตามช่อง WORLD Comment THAILAND ด้วยนะครับ สืบเนื่องจากได้มีเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่ง ซึ่งคนไทยได้เข้าไปตั้งกระทู้ถามว่าทำไมคนไทยเกลียดกัมพูชา ซึ่งในหัวข้อดังกล่าว ก็ได้มีสมาชิกให้ความสนใจเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันมากมาย เดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาและคอมเมนต์ต่างๆในแพลตฟอร์มนั้นกันนะครับ ในฐานะคนไทยทำไมคนไทยเกลียดกัมพูชา ในฐานะคนไทยฉันรู้สึกสมเพชคนเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนกัมพูชาที่ไม่สามารถก้าวข้ามเรื่องไร้สาระโบราณโบราณได้ ฉันเคารพบูชาคุณค่าของประวัติศาสตร์ ประเพณี และมรดกอย่างแท้จริง แต่พวกคุณต้องเข้าใจสิ่งนี้ก่อนว่าวัฒนธรรมสามารถซื้อขาย ปรับใช้ และปรับเปลี่ยนได้ มันเป็นธรรมชาติของวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นทั่วโลก นับตั้งแต่มนุษยชาติถือกำเนิดขึ้นมา จนสิ้นสุดมนุษยชาติ ภาษาไทยได้รับอิทธิพลจากเขมรหรือเปล่า ใช่แน่นอน เราได้รับการสอนมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ และฉันรู้สึกขอบคุณ และชื่นชมวัฒนธรรมของคุณ กัมพูชาได้รับอิทธิพลจากไทยหรือเปล่า คำถามนี้คุณต้องถามตัวเอง คุณดูรายการทีวีอะไร คุณฟังเพลงอะไร คุณบริโภคผลิตภัณฑ์อะไร อย่างที่ฉันได้กล่าวไปข้างต้น วัฒนธรรมเป็นสินค้าแลกเปลี่ยนและรับเอามาปรับใช้ได้ แหล่งที่มาไม่ใช่สิ่งสำคัญ เช่น อังกฤษได้นำเข้าชาจากจีน แล้วตอนนี้ชาก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของพวกเขาแล้ว พวกเขาจึงสามารถเรียกมันอย่างภาคภูมิใจว่าชาอังกฤษ วัฒนธรรมไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครมาก่อน แต่ขึ้นอยู่กับว่าอะไรทำให้พวกเขาพิเศษ ดังนั้นคำถามไม่ควรอยู่ที่ว่าใครขโมยของใคร แต่ควรเป็นเรื่องที่ว่าเราสามารถเรียนรู้จากกันและกันได้อย่างไร และเราจะปรับปรุงวัฒนธรรมให้ดีขึ้นได้อย่างไร คำถามนี้ที่ถูกตั้งขึ้นมาบนแพลตฟอร์มนี้นะครับ ก็ได้มีสมาชิกในแพลตฟอร์มมากมายให้ความสนใจ และเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันนะครับ คอมเมนต์แรก กัมพูชาปกครองโดยระบบเผด็จการ แต่ประกาศเป็นประชาธิปไตย ผู้นำประเทศมักมีความคิดที่จะยึดครองดินแดนของประเทศอื่น และผู้นำประเทศก็กลัวว่าประชาชนจะหันหลังให้กับเขา เพราะการปกครองเผด็จการของเขา ดังนั้นเขาจึงต้องสร้างศัตรูขึ้นเพื่อให้ประชาชนมีจุดประสงค์ในการเกลียดชัง หากคุณสังเกตจุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง เรื่องราวทั้งหมดนั้นเป็นประวัติศาสตร์เท็จจากชาวกัมพูชา ชาวกัมพูชาประกาศเสมอว่าพวกเขาเป็นเจ้าของดินแดนทั้งหมดบนโลก และเผยแพร่วัฒนธรรมของตนไปทั่วโลก ฉันเคยพบชาวกัมพูชาที่อ้างว่าสอนคนจีนทำเส้นก๋วยเตี๋ยวเมื่อหลายพันปีก่อน คุณรู้ไหมว่าประเทศไทยสูญเสียดินแดนให้กับจีน ฝรั่งเศส และอังกฤษ แต่เราไม่เคยทวงคืนดินแดนหรือทะเลาะกับประเทศอื่น โดยอ้างประวัติศาสตร์ แต่ฉันไม่แปลกใจ ที่คนกัมพูชาส่วนใหญ่มีความคิดเช่นนั้น เนื่องจากคนกัมพูชาที่มีความรู้เกือบทั้งหมดถูกฆ่าตาย และปัจจุบันรัฐบาลกัมพูชายังไม่สนับสนุนให้คนมีการศึกษา รัฐบาลกัมพูชาสนใจแต่ประวัติศาสตร์เท็จ รัฐบาลกัมพูชาหลอกคนของตนให้เชื่อว่าครั้งหนึ่งพวกเขาเคยเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ แต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกเขาคือทาสของอินเดีย อินเดียซื้อทาสมาเพื่อสร้างนครวัด แต่ต่อมาทาสได้ก่อกบฏและสังหารชนชั้นปกครองในนครวัด ตอนนี้รัฐบาลกัมพูชากำลังพยายามเผยแพร่ข่าวปลอมเพื่อใส่ร้ายประเทศไทย และพวกคุณเชื่อฉันหรือไม่ ต้องมีเจ้าหน้าที่สารสนเทศจากกัมพูชาแสดงความเห็นในกระทู้นี้ จุดประสงค์คือการเผยแพร่ข่าวปลอมว่ากัมพูชาเป็นผู้เผยแพร่อารยธรรมไปทั่วโลก แต่ชาวไทยได้ขโมยวัฒนธรรมไป ฉันเพิ่งรู้วันนี้เองว่าคนไทยเป็นพ่อมดที่สามารถดูดความรู้จากสมองของชาวกัมพูชาได้ ดังนั้นชาวกัมพูชาจึงต้องลอกเลียนแบบวัฒนธรรมไทย เพื่อนำกลับไปเป็นของตนเอง แต่ถ้าคุณดูรูปภาพหรือวิดีโอเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว คุณจะพบว่าชาวกัมพูชาไม่ได้มีวัฒนธรรมแบบชาวไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันอยากให้คุณลองคิดตามคำพูดของฉัน ในทวีปนี้มีทั้งลาว ไทย พม่า และ สิบสอง ปันนา ที่มีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกัน แต่ก็ไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับแมว แม้จะมีโครงสร้างร่างกายเหมือนกัน แต่สีขนและอุปนิสัยก็ต่างกัน แต่แมวตัวหนึ่งพยายามเปลี่ยนสีขนและบุคลิกของตนเอง ให้เหมือนแมวตัวอื่นที่โด่งดังกว่า จากนั้นมันก็อ้างว่าเป็นแมวตัวนั้นเอง แต่ความจริงแล้วก็คือแมวเกือบทั้งหมดมาจากอินเดีย คุณคิดว่ามันตลกไหม ที่จริงแล้วชาวกัมพูชาอยากให้ชาวต่างชาติมาเที่ยวกัมพูชา แต่พวกเขาไม่ฉลาดและไม่รู้ว่าทำให้ชาวต่างชาติสนใจการท่องเที่ยวในกัมพูชาได้อย่างไร จนกระทั่งรัฐบาลกัมพูชาเห็นว่าคนไทยส่งเสริมวัฒนธรรมที่มีอยู่ของตน ซึ่งดึงดูดชาวต่างชาติจำนวนมาก ดังนั้นชาวกัมพูชาก็มีความคิดอันชาญฉลาด ชาวกัมพูชาจึงเผยแพร่ข่าวปลอมเหล่านี้ และมักมีวลีที่ว่าคนไทยขโมยวัฒนธรรมจากกัมพูชา และที่ตลกที่สุดก็คือ คนกัมพูชาจะกล่าวเสมอว่าตนเป็นผู้ประดิษฐ์อักษร แต่ความจริงแล้วอักษรถูกประดิษฐ์ขึ้นโดยชาวทมิฬ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ชาวกัมพูชาเรียนรู้การเขียนเมื่อ สองร้อย ปีที่แล้วกับครูชาวไทย หากลองไปดูประวัติศาสตร์สยาม จะพบว่าอาณาจักรอยุธยา เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน อาณาจักรอยุธยาเป็นของชาวสยาม ชาวสยามมีอารยธรรมสูง และเขียนหนังสือโดยใช้อักษรทมิฬโบราณ ในเวลาเดียวกัน ชาวกัมพูชาก็เข้าสู่ยุคมืด ชาวกัมพูชาเป็นทาส ชาวกัมพูชาสังหารชนชั้นปกครองในนครวัด แต่ชาวกัมพูชาลืมไปว่าไม่มีใครสอนให้พวกเขาเขียน ดังนั้นประวัติศาสตร์ของชาวกัมพูชาในยุคมืด จึงเป็นเพียงประวัติศาสตร์บอกเล่าเท่านั้น แต่ชาวกัมพูชาเริ่มเขียนหนังสือเมื่อพวกเขาออกไปเป็นอาณาจักรของสยาม ชาวสยามสอนการเขียนให้ชาวกัมพูชา จริงๆแล้ว ชาวสยามเขียนหนังสือโดยใช้อักษรทมิฬโบราณมาเป็นเวลานานมาก หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดคือศิลาจารึก ซึ่งมีอายุเกือบ สองพัน ปี หลักฐานนี้อยู่ในที่พม่า คอมเมนต์ต่อมา ใครกันแน่ที่กำลังโกหก ชาวกัมพูชาเป็นพวกนิโกร ซึ่ง ดี เอ็น เอ ก็แสดงให้เห็นชัดเจน ลักษณะเด่นดั้งเดิมของชาวกัมพูชาก็คือ ผิวคล้ำและผมหยิก พวกเขามาจากเกาะชวา ในบันทึกของเอกอัครราชทูตจีนระบุว่า ชนชั้นปกครองมีผิวขาวราวกับหยก และชนชั้นปกครองอาศัยอยู่ในเมือง และเอกอัครราชทูตจีนยังกล่าวอีกว่า มีผู้คนที่มีผิวคล้ำมากอาศัยอยู่นอกเมือง ประเด็นคือ เหตุใดเอกอัครราชทูตจีนจึงไม่พูดว่าชนชั้นปกครองที่อาศัยอยู่ในเมืองนั้นมีผิวคล้ำมาก ตัวอักษรและตัวเลขที่คนไทยใช้ คนไทยยืมมาจากชาวเขมรโบราณ ในศตวรรษที่ สิบสอง เราเขียนหนังสือเป็นภาษาไทย แต่ก่อนหน้านั้นเราเขียนด้วยภาษามอญโบราณ ซึ่งทำให้เกิดความแตกต่าง ตัวอักษรและตัวเลขที่ชาวกัมพูชาใช้แตกต่างกันในศตวรรษที่ สิบสาม ถึงศตวรรษที่ สิบแปด ซึ่งสอดคล้องกับประวัติศาสตร์ของทาซกปาม เขาเป็นผู้นำท่าที่สังหารชนชั้นปกครองในนครวัด และยึดครองนครวัด อาจสันนิษฐานได้ว่าเขาบังคับให้ชนชั้นปกครองสอนหนังสือก่อนที่จะสังหารชนชั้นปกครอง และศตวรรษที่ สิบสาม อาณาจักรสยามอย่างอยุธยาก็ถือกำเนิดขึ้นมาอย่างกระทันหัน คุณไม่คิดหรือว่าชนชั้นปกครองต่างหากที่หนีมาจากชาวสยามและสร้างเมืองใหม่ คนไทยมีวัฒนธรรมทั้งตัวอักษรและตัวเลขมาโดยตลอด เมื่อถึงศตวรรษที่ สิบเจ็ด ชาวกัมพูชาก็เริ่มใช้ตัวอักษรและตัวเลข เช่นเดียวกับคนไทย เนื่องจากกัมพูชาอยู่ภายใต้การปกครองของสยาม นี่จึงเป็นหลักฐานว่า พวกคุณยืมตัวอักษรและตัวเลขมาจากสยาม รวมถึงการนับเลขตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นไป พวกคุณยืมคำไทยมาใช้ ความเห็นต่อมา เด็กรุ่นใหม่ของไทยไม่เคยเรียนรู้ประวัติศาสตร์อย่างแท้จริง ว่าพวกเขามาจากไหน และพวกเขาก็พยายามพูดถึงสิ่งที่แตกต่างออกไป ความจริง คุณและทุกคนคิดไหมว่าประวัติศาสตร์ไทยยาวนานเพียงใด ทุกคนที่เรียนรู้ประวัติศาสตร์จะรู้ว่ากษัตริย์องค์แรกของสยามมีอายุเพียง หกถึงเจ็ด ศตวรรษเท่านั้น เนื่องจากผู้แสดงความคิดเห็นชาวเขมรบางคนทรยศต่อประวัติศาสตร์ นครวัดของเขมร เพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่าคนไทยมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม วัด วรรณคดี หรือศาสนา อันนี้คือความเห็นของชาวกัมพูชานะครับที่เข้ามาตอบ ความเห็นต่อมา ฉันคิดว่าความคิดเห็นเชิงลบส่วนใหญ่มาจากความจริงที่ว่าผู้เขียนมีปมด้อย อย่างที่หลายๆคนกล่าวไว้ พวกเราชาวไทยเรียนรู้ประวัติศาสตร์จากอิทธิพลทางวัฒนธรรมที่เราได้รับมาตั้งแต่สมัยโบราณ เช่นเดียวกับชาวญี่ปุ่นและชาวเกาหลีที่รู้ว่าพวกเขาได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมมาจากชาวจีน แต่ชาวจีนไม่เคยอ้างว่าวัฒนธรรมใดๆ อย่างรากลึกในประเทศเพื่อนบ้านของพวกเขาถูกขโมยไป เช่นเดียวกับประเทศในยุโรปส่วนใหญ่ที่ได้รับอิทธิพลมาจากชาวกรีกและชาวโรมัน ไม่สำคัญว่าอารยธรรมของใครเก่าแก่กว่ากัน แต่สำคัญที่ใครสร้างความแตกต่างที่โลกได้รับรู้เกี่ยวกับพวกเขา วิธีชงชาของญี่ปุ่นเป็นที่รู้จักกันดีในขณะที่สิ่งนี้อาจมาจากจีน ดังนั้นหากประเทศใดอ้างว่ามีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า และบางสิ่งมาจากพวกเขาก่อน ทำไมพวกเขาไม่ขยายประเพณี และมีการปฏิบัติเพื่อให้คนทั้งโลกได้รับรู้ แทนที่จะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มาจากพวกเขา ในท้ายที่สุดไม่มีใครสนใจว่าใครมาก่อน แต่ใครเป็นที่รู้จักมากกว่ากัน ความเห็นต่อมา จากการสืบสวนของฉัน พบว่าไม่ได้เริ่มต้นโดยคนไทย การต่อสู้ทางวัฒนธรรมประเภทนี้ เริ่มต้นมาจากชาวกัมพูชา และตอนนี้ก็แพร่กระจายไปในโซเชียลมีเดีย คอมเมนต์ต่อมา ใช่ มันเป็นเรื่องจริง ปัญหาเริ่มต้นเมื่อชาวกัมพูชาให้การเท็จเพื่อใส่ร้ายคนไทยว่าขโมยวัฒนธรรม เช่น มวยไทย ชุดไทยโบราณ ลิซ่าแบล็คพิงค์เป็นต้น หรือแม้แต่กระทั่งอ้างเสร็จในดินแดนของไทย เช่นเกาะกูด เรื่องนี้เป็นเรื่องไร้สาระ ทำให้คนไทยซึ่งได้รับผลกระทบ เจ็ดสิบ ล้านคนจากประชากรกัมพูชา สิบเจ็ด ล้านคน คนไทยมีญาติสนิทกับกลุ่มชาติพันธุ์ไทยกะไตอีก สองร้อยห้าสิบ ล้านคน ในดินแดนภาคใต้ของจีน ตะวันออกเฉียงเหนือของเมียนมา อินเดีย ลาว และเวียดนามเหนือ เราแบ่งปันความเชื่อ ค่านิยม และประเพณีของชาวพุทธ ซึ่งไม่ใช่ชาวกัมพูชาที่อพยพมาจากเกาะชวา ดังนั้นหากชาวกัมพูชาต้องการเห็นหลักฐานของวัฒนธรรมไทย โปรดตรวจสอบวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกันของประเทศไทยด้วย ความเห็นต่อมา ฉันคิดว่าปัญหาอยู่ที่คนบางคน มองเรื่องชาตินิยมและความรักชาติมากเกินไป ในฐานะพลเมืองไทย ฉันเติบโตมากับเรื่องราวที่ประเทศไทยตกเป็นอาณานิคมของเมียนมา และต่อมาก็เป็นอิสระและประกาศอิสรภาพ เราถึงมีภาพยนตร์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยซ้ำ เรื่องนี้สร้างแรงบันดาลใจให้เราได้มาก แต่ก็ทำให้เราเห็นภาพชาวพม่าในเชิงลบ และฉันก็ดีใจที่ไม่เคยเจอคนพม่าเลยตอนเป็นเด็ก ไม่งั้นฉันคงจะเหยียดเชื้อชาติพวกเขาอย่างน่าอายแน่ๆ ฉันต้องดูครูไทยเหยียดเชื้อชาติคนหนึ่งถึงจะรู้ว่าฉันกำลังถูกล้างสมอง ปัจจุบันนี้ฉันเรียนหลักสูตรนานาชาติกับเพื่อนชาวพม่า และพยายามจีบใครสักคน ประเด็นก็คือการภูมิใจในชาติและวัฒนธรรมของตนเองเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าขาดความประมาณและความเคารพ พวกมันก็จะกลายเป็นเรื่องไร้สาระอย่างที่คุณว่า ความเห็นสุดท้ายนะครับ คำถามไม่ควรเป็นว่าใครขโมยจากใคร แต่ควรเป็นว่าเราสามารถเรียนรู้อะไรจากกันและกันได้ และเราจะปรับปรุงวัฒนธรรมของเราให้ดีขึ้นได้อย่างไร เพื่อตอบคำถามนี้ ประเทศไทยไม่มีปัญหาในการเผยแพร่วัฒนธรรมของตนเอง และเผยแพร่ไปทั่วโลก ในขณะที่กัมพูชาไม่ได้ทำอะไรมากนัก และนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาชอบที่จะอ้างสิทธิ์ แต่สิ่งที่พวกเขาทำกลับไม่เป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยในนามของประเทศไทย ฉันมีความสุขมากที่ได้เห็นว่าวัฒนธรรมไทยได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก โดยการเผยแพร่ของชาวกัมพูชา ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ เนื้อหาเรื่องราวก็จะมาจากแพลตฟอร์มที่มีสมาชิกมากมาย ชอบเข้ามาในการตั้งกระทู้ แล้วก็แลกเปลี่ยนบทสนทนาในนั้น และพบกันใหม่นะครับกับ อี พี หน้า ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฉันได้เรื่องดีๆและเล่าสู่คุณ